ที่รักค่ะวันนี้มันลอยกระทงทำไมเราถึงไม่มีกระทงเหมือนคนอื่นเขาเล่นล่ะฉันอยากไปลอยกระทงกับคุณนะ เราไม่ได้ทำกระทงมาไงที่รักเราต้องซื้อ แล้วเราจะซื้อได้จากที่ไหนล่ะ เว้ยร้านขายกระทงก็อยู่ข้างๆนี้ทำไมไม่แหกตาดู โอ้ที่รักดูนั่นสิกระทงเหลือสองอันพอดีช่างเป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์จริงๆซื้อให้เขาหน่อยนะอยากได้อยากได้เออ ลำบากกูจริงๆเลย พ่อค้ากระทงนี้ทำจากวัสดุอะไรบ้าง พ่อค้า พ่อค้า เอ้ย ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหลขายเท่าไหร่ครับ ที่รักขาเขาอาจจะให้ฟรีก็ได้นะลองสังเกตที่กระทงดูสิไม่เห็นมีป้ายราคาติดไว้เลย อาจจะจริงอย่างที่เธอพูดก็ได้นะที่รักเพราะว่าฉันก็คิดแบบนั้น โอ้กระทงสวยจังเลยค่ะที่รักเธอทำเองเหรอเนี่ย โอ้ใช่แล้วจ้ะที่รักผมตั้งใจมากๆยอมอดหลับอดนอนเพื่อประดิษฐ์กระทงอันนี้ขึ้นมาเพื่อเราสองคนโดยเฉพาะเลยนะที่รัก น่ารัก ฉันดีใจมากที่ได้เธอเป็นแฟน ฉันก็ดีใจเหมือนกันจ้ะที่รัก มาจับมือกับฉันแล้วเราจะไปลอยกระทงด้วยกัน ได้เลยค่ะที่รัก ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะได้ลอยกระทงกับคุณ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันน่ะว่ามันจะมีวันนี้อ่ะ เอาล่ะได้เวลาลอยกระทงกันแล้ว
Matt Hardy crashed and burned.
And look at Randy Orton slithering like the snake he is.
Oh, watch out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 !
K O!
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป